ถั่วงอกเจนะคะ ช่วงนี้ก็ยัง วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจอีกวันหนึ่งแล้วก็2วัน หรือนี้ถึงจะ เด็ดหางถั่วงอกจ้า ผัดไปทำบุญ เราผัดเราก็จะเอาไปลวกน้ำเด้งดึงแล้วก็ มาน็อกน้ำเย็นเลย มันก็จะกรอบอร่อย ไม่ เสียเวลา แต่ถ้าเกิด อันนี้ไปทำบุญก็ เด็ดให้มันสวยงาม เวลาผัดแล้วออกมามันก็ ขอให้เราได้อัดวิดีโอ ไลฟ์สด มันก็จะเป็นประโยชน์กับ สะสมเวลา ไปเรื่อยๆค่ะ เวลาเรายังได้น้อยเดียว ก็ทำไป เลยไปทำบุญที่วัด ปกติถ้าวันพระมันตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะไปทำบุญที่วัด ถ้าวันพระไม่จะสวยงามน่ากิน กินเองก็ไม่ต้องเด็ด เด็ดถั่วงอกเอาเวลา ผัดถั่วงอกไปทำบุญนะคะ จะมาเด็ดถั่วงอกค่ะ เด็ดหางถั่วงอกนะคะ ไปทำบุญค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่งวันปิยมหาราช อาทิตย์นี้หยุด3วัน แต่จะไปเที่ยวไหนได้ โอ้ คุณมากมาก คุณผ่องศรีนะคะ เอ๊ะ คุณผ่องศรีนี่ยังไม่มี ไม่เคยไอ้นี่ ไม่ค่อย สวัสดีค่ะ เด็ดหางถั่ว เมนูง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ วันนี้วันพระ ออกนะคะ กินเจค่ะ ให้ ผัดถั่วงอกไปทำบุญ เรากิน ไอ้สะสมเวลา อย่าว่ากันนะ สะสมเวลาค่ะ ดีนิดนึง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียสเขาบอก สะสม ตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็ไปใส่บาตรที่ตลาดค่ะ ที่ตลาดใส่บาตรที่ตลาดทุกวันพระ ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะไป แรงด้วย พายุเข้าไงไม่รู้มันจะใกล้หนาวแล้ว ฝนเหมือนจะฝน สั่งลาเนาะ ฝนสั่งลา เป็นเคล็ดลับ ผัดถั่วงอกยังไงไม่ให้นิ่ม เราผัดเราก็จะเอาไปลวกน้ำเด้งดึงแล้วก็ มาน็อกน้ำเย็นเลย มันก็จะกรอบอร่อย ไม่ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจกันค่ะ ถ้าใครไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ดูย้อนหลังได้นะคะ สวัสดีนะคะ มาเด็ดหางถั่วงอกกันค่ะ เด็ดถั่วงอกสะสมเวลา ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องท้อ ว่างก็ทำเนาะ วัด สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แวะมาให้กำลังใจ ก็ย้อนหลังได้ จะไปทำบุญก็เลยเด็ดให้พระหน่อย จะได้สวยงาม จะได้สวยงาม หมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ ก็เลยไปทำบุญที่วัด ปกติถ้าวันพระมันตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะไปทำบุญที่วัด ถ้าวันพระไม่มีคนเข้ามาดูก็ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเข้ามาดูย้อนหลังได้เนาะ ให้เราถ่ายทอดสดไป ถ้ามีคนเข้ามาดูก็ โอเค มาดูกันนะคะ เด็ดหางถั่วงอกไปทำบุญค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆแวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณ เลยไปทำบุญที่วัด ปกติถ้าวันพระมันตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็จะไปทำบุญที่วัด ถ้าวันพระไม่เดี๋ยวเขาก็มาดูย้อนหลังได้ เราก็ทำไปเรื่อยๆ เนาะ ไม่พอมันเย็นแล้วมันก็จะไม่นิ่มนะ สะดุ้งน้ำเย็นน็อกน้ำเย็น เอ้ย สะดุ้งน้ำร้อนน็อกน้ำเย็น ผัดถั่วงอก ไปทำบุญนะคะ จะมาเด็ดถั่วงอกค่ะ เด็ดหางถั่วงอกนะคะ ไปทำบุญค่ะ ครีเอเตอร์บางคนบอกว่า ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดก็ ถ้าไม่มีคนเข้ามาดูก็ไม่เป็นไร ซื้อมา10 บาท วัดนี้เขาฉันมื้อเดียว เป็นดีนิดนึง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียสเขาบอก สะสมได้สวยงามเด็ดหางถั่วงอกจ้า ผัดไปทำบุญ นี่วันพระเป็นผัดถั่วงอกกับเต้าหู้เหลืองเจนะคะ ไปทำบุญก็ให้มันสวยๆหน่อยเนาะมีคนเข้ามาชมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเด็ดถั่วงอก จะผัดไปทำบุญค่ะ ผัดมีคนถั่วงอกค่ะ พระฉันจะได้สวยงาม หน้าฉัน แรงด้วย พายุเข้าไงไม่รู้มันจะใกล้หนาวแล้ว ฝนเหมือนจะฝนสั่งลาเนาะ ฝนสั่งลาจะสวยงามน่ากิน กินเองก็ไม่ต้องเด็ด เด็ดถั่วงอกเอาเวลา ขอให้เราได้อัดวิดีโอไลฟ์สด มันก็จะเป็นประโยชน์กับวัด สวัสดีนะ